พักเลยจ้าซื้อพักมาจ้า
โอ้ซื้ออยู่จ้า
นี่ มีหลายอย่างจ้าพักปลาพักบุ้งพักตลาดร่วมกันอยู่จ้า
โอ้ย เอาเขามากันถึงที่เลยตัวนี้
จ้า
อุ้ยคือแต่งตัวงามแต่ยายมือดิโอ้ยป๊าดยายล้วนสวมใหม่ตัวนี้
จ้า
อุ้ยคือแต่งตัวงามโผดโพดแต่พักก็งามคือคนตัวนี่แหม่
จ้า
อุ้ยพักกับบักยางงามขายจังไดล่ะนี่
กำหาบาทจ้า
อุ้ย
เลือกกันเลยจ้าสองกำสิบบาท
พักก็งามสำคนตัวนี่ อันสอง
สองกำสิบบาทจ้า
สองกำเสียงสิบหาบาทเอาบ่
บอจ้าสิบบาทจ้าแพงโพด
อุ้ย ให้สิบห้าบาทบ่เอาอีหลีนะ
จ้า
อุ้ยเอาพักนี่ดอกไว้สักหนึ่งป้า
สิบบาทจ้า
สิบห้าบาทเนาะ
ลดให้แล้ว จ้าลดให้แล้วสิบบาทพริกว่าจะจะแถมพริกครึ่งนึงจ้า
อุ้ ยเธอสื่อคนงามคือใจดีแท้อุ้ยเธอสื่อเธอแถมมันนี่แม่ป๊าดเอ้าขอบคุณค่ะได้ไหมล่ะอุ้ยยายหลวนสมใหม่ป๊าดคืองามเนี่ยจักเพลงเลยไปหยังจักเพลงนี่ไปหยัง
จ้า เป็นยังไงจ๊ะ
เออเอาผาแดงนางไอ
What? บ่ได้
ไอ้ลงตายลงน้ำมันแหม
เอ้ยลงน้ำ
ไอ้ลงตายลงน้ำนั่นแหม่เดี๋ยวคอยเทติบ
ลงลงได้ลง
ไอ้รักใจลงน้ำ
ไอ้น้ำใจลงน้ำหมอยพูดลงลงได้แค่นี้ละจ้า มันแข็งอ่ะลงมาได้จ้า
โอ้ยคือเสียงดีแท้
จ้า
น้อยเอกบ่รับเก่าบ่
จ้า
ตีค่ะ
หมอยพูด
กันนายหยังละจ้า
อ่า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 ลูกศิษย์พญายบุตรศรีจ้า
โอ้ยเยี่ยวไหล
อาขันกันเลย
โอ้ย เยี่ยวไหล อัน อันนั้นเด้
ไหนละจ้า
ป้าบุทองได้บอ
บอ
ตี
จ้า
รับคณะอย่างสัตว์แต่เก่า
คณะจำไม่ได้ โอ้เสียงอีสาน
โอ้ยร่วมดาวอีสาน
จ้า ร่วมดาวอีสานมันเป็นเสียงอีสานจ้า
จ้าร่วมดาวอีสานคณะหมอลำเก่า
จอด
อันอันอันเป็นนางเอกเขาบ่จ้า
จ้า
ฮานางเอกคือได้มาขายผักบัดนี้
อ่ะเท้าแล้ว
คือคณะห้างคือจังได
คณะห่างอันพอันหัวหน้าคณะตายแล้วจ้า
โอ้บ่
จ้า
โอ้ยเนาะโอ้ย ตอนนี้แหละพี่น้องเพราะว่า อันนี้ อันนี้คลิปขำๆคลิปตลกของสองยายสายห้าเนาะค่ะพี่น้อง อันฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ
บ๊ายบายจ้า